ป่ะวันนี้พาไปชมนะครับล้างท่อร่วม ID อุด EGR รถ 1.9 Blue Power นะครับเป็นรถใช้งานนะครับนี่ ก็เดี๋ยวมาชมเลขไมล์ก่อนดีกว่าอันนี้ก็เดิมๆหมดเลยนะครับแคทก็ยังอยู่นะครับยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องถามเจ้าของเลยนะครับบอกให้เลยว่าถ้าเดิมๆยังไม่อุด EGR เนี่ยรถอืดแน่นอนนะครับ นี่ไม่มีนะครับแผ่นอุ่นแผ่นอุดอะไรไม่มีนะครับ เดิมหมดเลยนะครับมาดูเลขไมล์นะครับเลขไมล์เท่าไหร่อ่ะมาดูกันคันนี้
ข้างล่างเนี่ยเอาทุกตัวล่างเนี่ย
เลขไมล์อยู่ที่ 201,000นะครับโอ้นะครับเลขไมล์ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับก็สมควร service ทักทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ชมกัน ชุดท่อไอเสียเดิมหมดนะครับเพราะว่าเน้นใช้งาน ประมาณนี้นะครับเสียงเงียบปกตินะครับ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ใช้รถตัว 1.9 นี้นะครับก็ฝากติดตามดูนะครับว่าเลขไมล์ 200,000 กว่าเนี่ยสภาพท่อร่วม ID จะเป็นไงนานๆเจอทีนะครับส่วนมากผมหรือแต่ 30,000 40,000 โลนะครับอันนี้ 200,000 กว่าอ่ะโอเคก็เดี๋ยวฝากติดตามชมกันครับ เซ็นเซอร์ Air 4 ขนาดนี้โอ้โหและชุดท่อร่วม ID จะขนาดไหนครับไมล์ 200,000 ดูไม่ได้เลยครับ
ยิ่งงาม
นี่ครับหลังจากล้างทำความสะอาดนะครับใสเลยนะครับ ชมกันนะครับก็ท่อร่วม ID คันนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนี่ เขม่าปูดปิ้นขึ้นมาเลยนะครับไมล์ 200,000 ก็ถึงวาระที่เราจะต้องทำการล้างทีนึงนะครับก็เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ใช้รถเดิมๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่เคยล้างท่อร่วม ID และเริ่มมีอาการอืดๆไม่เหมือนตอนขับใหม่ๆป้ายแดงนะครับทั้งที่เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะตลอดนะครับแต่ก็ยังอืดหน่วงนะครับก็นี่เลยนะครับก็ผมแนะนำให้ล้างท่อร่วม ID สักทีนึงนะครับ ยิ่งเป็นเครื่อง 1.9 นะครับก็ 3-4 หมื่นนี่ต้องล้างแล้วนะครับอย่าปล่อยให้เป็นแสนนะครับเพราะว่ามันจะเยอะนะครับ และเรื่องของเรื่องนะครับมันหลุดเข้าไปอยู่ใน ชุดเนี่ยครับ port สูบต่างๆนะครับเราล้วงเข้าไปล้างข้างในไม่ได้นะครับเพราะข้างในมันจะเป็นวาล์วนะครับแล้วก็เป็นพวก ชุด ห้องเผาไหม้นะครับกระบอกสูบแล้วนะครับเป็นหัวลูกสูบแล้ว ก็เป็นไปได้นะครับใช้ 1.9 3-4 หมื่นต้องล้างแล้วนะครับ ปล่อยเป็นแสนโลก็เลยเยอะประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับเตรียมที่จะเปลี่ยนเป็นท่อแคทโมด้วยนะครับนี่สูตรของทางร้านเรานะครับ ก็เนี่ยครับช่างเตรียมมารื้อนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอานะครับชุดนี้นะครับ ไปล้างกันนะครับ นี่แล้วก็ตัวมอเตอร์ EGR นะครับเราจะเอาไปล้างให้ด้วยนะครับก็จัดให้ทุกส่วนเลยนะครับ รื้อออกมาแล้วก็จัดให้หมดนะครับแล้วก็ที่ port เครื่องนี่ก็เดี๋ยวเก็บเช็ดทำความสะอาดแซะพวกเขม่าออกให้ด้วยนะครับก็ฝากติดตามผลงาน ในตอนต่อไปครับผม นี่งานล้างนะครับ ค่อยดีก่อนที่เราจะประกอบนะครับล้างเสร็จก็ เอามาให้ชมกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะใสตลอดเลยเพราะว่าเราอุดด้วยนะครับล้างแล้วก็อุดแผ่นสแตนเลสเกรด304นะครับก็ใช้ยาวๆลืมๆลิ้นปีกผีเสื้อล้างให้ มอเตอร์ EGR ล้างให้นะครับก็ล้างให้หมดทุกส่วนนะครับแล้วก็ที่ port เครื่องนะครับเก็บทำความสะอาดให้หมดนะครับ ทุกสูบเลยนะครับก็เช็ดแซะนะครับเอาให้สุดเท่าที่จะออกได้นะครับเพราะว่าไหนๆรื้อมาแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ตัว ท่อแคทก็ เตรียมรื้อนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวเรามาชมกัน จบเรียบร้อยนะครับ 1.9 ตู้ทึบนะครับรถวิ่งงานนะครับก็คันนี้ล้างท่อรั่วไอดีนะครับรายการมีล้างท่อรั่วไอดีอุด EGR นะครับแล้วก็มีเปลี่ยนท่อ cat นะครับเป็น cat เติมโมสูตรของทางร้านนะครับอันนี้จี๊ดแน่นอนนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับ พี่เขาบอกว่าทุกหนักนะครับต้องการออกตัวดีๆหน่อยนะครับจัดคันเร่งไฟฟ้าอีกหนึ่งใบนะครับนี่อัตราเร่งดีแน่นอนครับ ก็คือผมจะไม่เบิ้ลเยอะนะครับเพราะวันนี้หันรถออกทางนี้นะครับถ้าเบิ้ลเนี่ยเดี๋ยวข้าวเหมาในท่อไอเสียมันจะกระจุยฟุ้งเลยนะครับแต่คันเร่งไวขึ้น นะครับทุกอย่างนะครับเดินเรียบนิ่งปกตินะครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับรถที่มีอาการอืดควันดำกินน้ำมันนะครับหรือว่าสนใจเรื่องชุดท่อไอเสียอยากเงียบๆแล้ววิ่งดีๆนะครับก็ทักมาสอบถามช่างพุทธได้นะครับฝ่ายหนึ่งรีวิวครับสวัสดีครับ